ทรงออกพระมหาภิเนษกรมณ์ ฝ่ายพระโพธิสัตว์เสด็จขึ้นสู่ปราสาทของพระองค์ ด้วยพระสิริโสภาคอันยิ่งใหญ่ บรรทมบนที่บรรทมอันงดงาม ในขณะนั้นเหล่าสตรีผู้ประดับตกแต่งด้วยเครื่องประดับทุกอย่าง ได้ฝึกฝนมาดีแล้วในเรื่องการฟ้อนรำและการขับร้องเป็นต้น ทั้งมีรูปโฉมเลอเลิศ ประดุจดังนางเทพกัญญา ถือเอาดนตรีนานาชนิดมาล้อมวงเข้าแล้ว ทำพระโพธิสัตว์ให้ยินดี ต่างพากันแสดงการฟ้อนรำขับร้องและการบรรเลง เพราะทรงมีพระทัยคลายกำหนัดในกิเลสทั้งหลายแล้ว พระโพธิสัตว์จึงไม่ทรงยินดีในการฟ้อนรำเป็นต้น ครู่เดียวพระองค์ก็ทรงหลับ พวกสตรีเหล่านั้นคิดว่า พวกเราแสดงการฟ้อนรำเป็นต้นเพื่อพระราชกุมารพระองค์ใด พระราชกุมารนั้นทรงหลับแล้ว บัดนี้พวกเราจะลำบากเพื่ออะไร ต่างพากันวางเครื่องดนตรีที่ถือไว้ลง แล้วก็นอนหลับไป ดวงประทีปน้ำมันหอมยังคงลุกไหม้อยู่ พระโพธิสัตว์ทรงตื่นบรรทม ประทับนั่งขัดสมาธิบนพระแท่นบรรทม ได้ทอดพระเนตรเห็นสตรีเหล่านั้น นอนหลับทับเครื่องดนตรีอยู่ บางพวกมีน้ำลายไหล มีตัวเปลอะเปื้อนด้วยน้ำลาย บางพวกกัดฟัน บางพวกกรน บางพวกละเมอ บางพวกอ้าปาก บางพวกผ้านุ่งหลุดลุ่ย ปรากฏให้เห็นอวัยวะสตรีเพศที่น่าเกลียด พระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นอาการที่น่ารังเกียจของสตรีเหล่านั้น ได้ทรงมีพระทัยคลายกำหนัดในกามทั้งหลายเป็นอย่างมาก พื้นปราสาทใหญ่นั้นประดับตกแต่งแล้ว แม้จะเป็นเช่นกับที่อยู่ของท้าวสักกะ ได้ปรากฏแก่พระโพธิสัตว์นั้น ประหนึ่งว่าป่าช้าผีดิบที่เต็มไปด้วยซากศพต่างๆที่เขาทิ้งไว้ ภพสามปรากฏดุจเรือนที่ถูกไฟไหม้ ทรงมีพระอุทานว่า วุ่นวายจริงหนอ ขัดข้องจริงหนอ พระทัยทรงน้อมไปในการบรรพชาอย่างเหลือเกิน พระโพธิสัตว์ทรงดำริว่า ควรเราจะออกมหาภิเนษกรมณ์ในวันนี้ทีเดียว จึงเสด็จลุกขึ้นจากที่บรรทมไปยังที่ใกล้ประตู ตรัสว่าใครอยู่ในที่นี้ นายชนะนอนเอาศีรษะหนุนธรณีประตูอยู่ ทูลตอบว่า ข้าแต่พระลูกเจ้า ข้าพระองค์ชนะ พระองค์ตรัสว่า วันนี้เรามีประสงค์จะออกมหาภิเนษกรมณ์ เจ้าจงจัดหาม้าให้เราตัวหนึ่ง เขารับพระดำรัสแล้วจึงถือเครื่องแต่งม้าไปยังโรงม้า เมื่อดวงประทีปน้ำมันหอมลุกโพลงอยู่ เห็นพญาม้ากันทกะยืนอยู่ในสถานที่อันน่ารื่นรม ภายใต้เพดานซึ่งขึงไว้โดยรอบ เขาคิดว่า วันนี้เราควรจัดม้ากันทกะตัวนี้แหละถวาย จึงจัดม้ากันทกะถวาย ม้ากันทกะนั้นเมื่อเขาจัดเตรียมอยู่ได้รู้ว่า การจัดเตรียมเราคราวนี้กระชับแน่นจริง ไม่เหมือนกับการจัดเตรียมในเวลาเสด็จไปทรงเล่นในพระราชอุทยานเป็นต้นในวันอื่น วันนี้พระลูกเจ้าของเรา คงจะทรงมีพระประสงค์จะเสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ ก็มีใจยินดีร้องเสียงดังลั่นไปหมด เสียงนั้นดังลั่นกลบทั่วไปทั่วพระนคร แต่เหล่าเทวดาได้ปิดกั้นไว้ไม่ให้ใครได้ยิน ฝ่ายพระโพธิสัตว์ทรงใช้นายชนะไปแล้วดำริว่า เราจะดูลูกเสียก่อน จึงเสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับนั่ง ไปยังที่บรรทมของพระราหุลมารดา เปิดประตูห้องแล้ว ในขณะนั้นประทีปที่เต็มด้วยน้ำมันหอมยังคงลุกไหม้อยู่ พระราหุลมารดาก็บรรทมวางพระหัตถ์บนพระเศียรของพระโอรส บนที่บรรทมอันเต็มไปด้วยดอกคำและดอกมะลิเป็นต้นประมาณ1 อัมพนะ พระโพธิสัตว์ประทับยืนวางพระบาทบนธรณีประตูนั่นแหละ ทอดพระเนตรดูแล้วดำริว่า ถ้าเราจะจับยกมือพระเทวีออกแล้วจับลูกของเรา พระเทวีจะตื่น เมื่อเป็นเช่นนี้อันตรายแห่งการไปจะมีแก่เรา เราเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมาเยี่ยมลูกได้ จึงเสด็จลงจากพื้นปราสาทไป ก็คำที่ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาชาดกว่า ในการนั้นพระราหุลกุมารประสูติได้7 วัน ไม่มีในอรรถกถาอื่นๆ เพราะฉะนั้นพึงถือเอาคำนี้นี่แหละ ครั้นพระโพธิสัตว์เสด็จลงจากพื้นปราสาทอย่างนี้ ได้เสด็จไปใกล้ม้าแล้วตรัสว่า แน่เจ้ากันทกะ วันนี้เจ้าจงทำให้เราข้ามฝั่งสักคืนหนึ่งเถิด เราอาศัยเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จะทำให้โลกพร้อมทั้งเทวโลกข้ามฝั่ง จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ทรงกระโดดขึ้นหลังม้ากันทกะ ม้ากันทกะมีความยาววัดได้18 ศอกเริ่มแต่คอ มีส่วนสูงสมส่วนกับความยาวนั้น สมบูรณ์ด้วยกำลังและความเร็ว ขาวล้วนประดุจสังที่ขัดสะอาดแล้ว ถ้าม้ากันทกะนั้นร้องหรือย่ำเท้า เสียงก็จะดังกลบไปทั่วพระนคร เพราะเหตุนั้นเหล่าเทวดาจึงกั้นเสียงร้องของม้านั้นทำไม่ให้มีใครได้ยินด้วยอานุภาพของตน พระโพธิสัตว์เสด็จขึ้นสู่หลังม้าตัวประเสริฐ ทรงให้นายชนะจับหางของม้าไว้ เสด็จถึงที่ใกล้ประตูใหญ่ตอนเที่ยงคืน ในการนั้นพระราชาทรงดำริว่า บุตรของเราจะไม่สามารถเปิดประตูพระนครไปได้ ไม่ว่าในเวลาไหนๆ ด้วยการกระทำอย่างนี้ จึงรับสั่งให้กระทำบานประตูสองบาน แต่ละบานบุรุษพันคนจึงจะเปิดได้ พระโพธิสัตว์ทรงสมบูรณ์ด้วยกำลังแข็งแรง ทรงมีกำลังเมื่อเทียบกับช้างก็ได้ 1,000 โกดเชือก เมื่อเทียบกับบุรุษก็ทรงมีกำลังนับได้ 10,000 โกดคน เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จึงทรงดำริว่า ถ้าประตูไม่เปิด วันนี้เรานั่งอยู่บนม้ากันทกะนี่แหละ จะเอาขาอ่อนหนีบม้ากันทกะกับนายชนะแล้ว กระโดดข้ามกำแพงสูงได้18 ศอกไป ฝ่ายนายชนะคิดว่า ถ้าประตูไม่เปิด เราจะให้พระลูกเจ้าประทับนั่งที่คอของเรา แล้วเอาแขนขวาโอบรอบม้ากันทกะที่ท้อง กระทำให้อยู่ในระหว่างรักแร้ จะกระโดดข้ามกำแพงไป ฝ่ายม้ากันทกะคิดว่า ถ้าประตูไม่เปิด เราจะยกนายของเราผู้ประทับนั่งอยู่บนหลังนี่แหละ พร้อมกับนายชนะผู้จับหางยืนอยู่ กระโดดข้ามกำแพงไป ถ้าประตูไม่มีใครเปิดให้ บรรดาชนทั้งสาม คนใดคนหนึ่งสามารถทำได้เหมือนกับที่คิดไว้นั่นแหละ แต่ว่าเทวดาผู้สิงอยู่ที่ประตูได้เปิดประตูให้ ในขณะนั้นเอง มารผู้มีใจบาปมาด้วยคิดว่า เราจะทำให้พระโพธิสัตว์กลับไป ยืนอยู่บนอากาศทูลว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านอย่าได้ออกไปเลย ในวันที่7นับจากวันนี้ไป จักกรัตนะจะปรากฏแก่ท่าน ท่านจะครอบครองราชสมบัติในทวีปใหญ่ทั้งสี่ มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวาร ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านจงกลับเถิด พระโพธิสัตว์ตรัสถามว่า ท่านเป็นใคร มารทูลว่า เราเป็นวสวดีมาร พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ดูก่อนมาร เราทราบว่าจักกรัตนะจะปรากฏแก่เรา เราไม่มีความต้องการด้วยราชสมบัตินั้น เราทำให้10,000โลกธาตุบรรลือลั่นแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้า มารทูลว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในเวลาที่ท่านทรงดำริถึงกามวิตกก็ดี พยาบาทวิตกก็ดี วิหิงสาวิตกก็ดี เราจะรู้ แล้วคอยแสวงหาช่องอยู่ ติดตามพระองค์ไปประดุจเงา ฝ่ายพระโพธิสัตว์ไม่ได้มีความอาลัย ละทิ้งจักรพรรดิสมบัติอันอยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ ดุจทิ้งก้อนเขละ เสด็จออกจากพระนครด้วยสักการะใหญ่ ในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ เมื่อนักขัตฤกษ์อุตราสาฬหะ วงเล็บเดือน 8 หลัง กำลังดำเนินไปอยู่ พระองค์เสด็จออกจากพระนครแล้ว ทรงมีพระประสงค์จะแลดูพระนคร ก็แหละ พอพระโพธิสัตว์นั้นมีความคิดเกิดขึ้นเท่านั้น มหาปฐพีประหนึ่งจะทูลว่า ข้าแต่พระมหาบุรุษ พระองค์ไม่ต้องหันกลับมาทอดพระเนตรหรอกพระเจ้าค่ะ จึงแยกหมุนกลับประดุจจักรของนายช่างหม้อ พระโพธิสัตว์ประทับยืนบ่ายพระพักตร์ไปทางพระนคร ทอดพระเนตรดูพระนคร แล้วทรงแสดงเจดีย์สถานอันเป็นที่กลับของม้ากันทกะ ณแผ่นดินที่นั้น ทรงกระทำม้ากันทกะให้บ่ายหน้าต่อหนทางที่จะเสด็จไป ได้เสด็จไปแล้ว ด้วยสักการะอันยิ่งใหญ่ ด้วยความงามสง่าอันโอฬาร ได้ยินว่าในการนั้น เหล่าเทวดาถือคบเพลิง 60,000 อันข้างหน้าพระโพธิสัตว์นั้น ข้างหลัง 60,000 อัน ข้างขวา 60,000 อัน ข้างซ้าย 60,000 อัน เหล่าเทวดาอีกพวกหนึ่งถือคบเพลิงนับจำนวนไม่ได้ที่ขอบปากจักรวาล เหล่าเทวดาอีกพวกหนึ่งรวมทั้งนาคและครุฑเป็นต้น เดินบูชาด้วยของหอม ดอกไม้ จรุนและธูปอันเป็นทิพย์ พื้นท้องฟ้าได้ต่อเนื่องกันไปไม่ว่างเว้นด้วยดอกปริชัตตกะและดอกมณฑารพ เหมือนเวลามีเมฆฝนอันหนาทึบ สังคีตทิพย์ทั้งหลายได้เป็นไปแล้ว ดนตรี 6,800,000 ชนิด คือ 800,000 ชนิดด้านหนึ่ง 6 ล้านชนิดด้านหนึ่ง โดยรอบบรรเลงขึ้นแล้ว เสียงของเครื่องดนตรีเหล่านั้นย่อมเป็นไปเหมือนเวลาที่เมฆคำรามภายในมหาสมุทร และเหมือนเวลาที่สาครมีเสียงกึกก้องภายในภูเขายุคคนธร พระโพธิสัตว์เมื่อเสด็จไปอยู่ด้วยความงดงามยิ่งนี้ ข้ามราชอาณาจักรทั้งสามโดยราตรีเดียวเท่านั้น เสด็จถึงฝั่งแม่น้ำอโนมาในที่สุดหนทาง30 โยชน์ ถามว่า ม้าสามารถจะไปไกลยิ่งกว่านั้นได้หรือไม่ ตอบว่า สามารถไปได้ เพราะม้านั้นสามารถเที่ยวไปตลอดห้วงจักรวาลหนึ่งจนสุด เหมือนเหยียบบ่วงแห่งกงล้อที่สอดอยู่ในดุมแล้วกลับมาก่อนอาหารเช้า บริโภคอาหารที่เขาจัดไว้สำหรับตน ก็ในการนั้นม้าดึงร่างอันท่วมด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น ซึ่งเทวดา นาค ครุฑเป็นต้น ผู้ยืนอยู่ในอากาศโปรยลงมา ท่วมจนกระทั่งบริเวณขาอ่อน แล้วตะลุยกองแห่งของหอมและดอกไม้ไป จึงได้มีความล่าช้ามาก เพราะฉะนั้นม้าจึงไปได้เพียง30 โยชน์เท่านั้น พระโพธิสัตว์ประทับยืนที่ฝั่งแม่น้ำแล้วตรัสถามนายชนะว่า แม่น้ำนี้ชื่ออะไร นายชนะกราบทูลว่า ชื่ออโนมานทีพระเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ทรงดำริว่าปัพชาแม่ของเราก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ต่ำทราม จึงเอาส้นพระบาทกระตุ้นให้สัญญาณแก่ม้า ม้าได้กระโดดข้ามแม่น้ำอันกว้าง8 อุสภะไปยืนอีกฝั่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เสด็จลงจากหลังม้า ประทับยืนที่เนินทรายอันเช่นกับแผ่นเงิน ตรัสเรียกนายชนะมาว่า สหายชนะ เธอจงเอาอาภรณ์ทั้งหลายและม้าของเราไป เราจะบวชณที่นี้แหละ นายชนะกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ แม้ข้าพระองค์ก็จะบวชพระเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ตรัสห้ามถึง3 ครั้งว่า เธอยังบวชไม่ได้ เธอจะต้องไป แล้วส่งมอบเครื่องอาภรณ์ทั้งหลาย และม้ากันทกะให้นายชนะรับไป แล้วทรงดำริว่า ผมทั้งหลายของเรานี้ไม่สมควรแก่สมณะ บุคคลผู้อื่นที่สมควรจะตัดผมของพระโพธิสัตว์ย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นเราจะใช้พระขรรค์ตัดด้วยตนเอง จึงเอาพระหัตถ์ขวาจับพระขรรค์ เอาพระหัตถ์ซ้ายจับพระจุลาพร้อมกับพระโมลี วงเล็บมวยผม แล้วจึงตัดออก พระเกศาเหลือยาว2 องคุลีเวียนขวา แนบติดพระเศียร พระเกศาได้มีความยาวเท่านั้นแหละจนตลอดพระชนชีพ พระมัตสุ วงเล็บหนวด ก็ได้มีพอเหมาะกับพระเกศานั้น กิจด้วยการปลงผมและหนวดมิได้มีอีกเลย พระโพธิสัตว์จับพระจุลาพร้อมกับพระโมลี ทรงอธิษฐานว่า ถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ขอจุกและมวยผมจงดำรงอยู่บนอากาศ ถ้าจะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าก็จงตกลงบนพื้นดิน แล้วทรงโยนขึ้นไปในอากาศ พระจุลาและพระโมลีนั้นไปถึงประมาณ1 โยชน์แล้วได้ดำรงอยู่ในอากาศ ท้าวสักกะเทวราชตรวจดูด้วยทิพยจักษุ จึงเอาผอบแก้วขนาด1 โยชน์รับไว้ นำไปประดิษฐานไว้ในพระจุลามณีเจดีย์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระโพธิสัตว์ผู้เลิศได้ตัดพระโมลีอันอบด้วยกลิ่นหอมอันประเสริฐแล้วโยนขึ้นไปยังอากาศ ท้าวสักกะผู้มีพระเนตรตั้งพัน เอาผอบทองอันประเสริฐทูลพระเศียรรับไว้แล้ว พระโพธิสัตว์ทรงดำริอีกว่า ผ้าที่ทำจากแคว้นกาสีเหล่านั้นไม่สมควรแก่สมณะสำหรับเรา ลำดับนั้นกติการะมหาพรหมผู้เป็นสหายเก่าในครั้งพระกัสสปะพุทธเจ้ามีความเป็นมิตรยังไม่ถึง1 พุทธันดรคิดว่า วันนี้สหายของเราออกมหาภิเนษกรมณ์ เราจะถือเอาสมณบริขารไปถวาย บริขารเหล่านี้คือ ไตรจีวร บาตร มีด เข็ม รัดประคต รวมเป็น8กับผ้ากรองน้ำ ย่อมควรแก่ภิกษุประกอบความเพียร ท่านได้นำบริขาร8เหล่านี้ไปถวายแล้ว พระโพธิสัตว์ทรงนุ่งห่มธงชัยของพระอรหันต์แล้ว ถือเพศบัพพชาอันสูงสุด ตรัสว่า ชนะ เธอจงกราบทูลถึงความไม่มีโรคแก่พระชนกและชนนีตามคำของเรา แล้วทรงส่งนายชนะไป นายชนะถวายบังคมพระโพธิสัตว์ กระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ส่วนม้ากันทกะยืนฟังคำของพระโพธิสัตว์ซึ่งตรัสกับนายชนะ คิดว่า บัดนี้เราจะไม่ได้เห็นเจ้านายอีกต่อไป เมื่อละครองจักษุไปไม่อาจอดกลั้นความโศกไว้ได้ ได้สิ้นชีวิตเพราะหัวใจแตกสลาย ไปเกิดเป็นกันทกะเทพบุตรในสวรรค์ดาวดึงส์ ตอนแรกนายชนะได้มีความโศกเพียงอย่างเดียว แต่ถูกความโศกครั้งที่สองบีบคั้น เพราะความตายของม้ากันทกะ ได้ร้องไห้คร่ำครวญเดินไป